ท้องฟ้าเหนือประเทศไทยในปีพุทธศักราช 2568 เต็มไปด้วยเสียงคำรามของเครื่องยนต์ไอพ่นที่บ่งบอกถึงยุคใหม่แห่งพลังทางอากาศของชาติ เสียงนั้นคือสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าความมั่นคงและศักดิ์ศรีของราชอาณาจักรไทยที่กำลังก้าวสู่เวทีโลกทั้งในด้านการบินพาณิชย์และกำลังทางทหารกองทัพอากาศไทย RTF ยังคงเป็นหัวใจหลักของการปกป้องน่านฟ้าและในขณะเดียวกันอุตสาหกรรมการบินพลเรือนก็เร่งพัฒนาเพื่อยกระดับศักยภาพทางเศรษฐกิจและเทคโนโลยีของประเทศปีนี้ประเทศไทยได้ประกาศแผนยุทธศาสตร์สำคัญในการเสริมสร้างกองกำลังทางอากาศโดยเฉพาะการอนุมัติสัญญาจัดซื้อเครื่องบินรบไกรเพลินรุ่นใหม่จำนวน 12 ลำจากสวีเดนเพื่อทดแทนฝูง F-16 รุ่นเก่าที่รับใช้ชาติมานานหลายทศวรรษการจัดซื้อครั้งนี้ไม่ใช่แค่การเพิ่มจำนวนเครื่องบินแต่คือการลงทุนในระบบป้องกันทางอากาศแบบบูรณาการที่เชื่อมโยงข้อมูลระหว่างเรดาร์ภาคพื้นและศูนย์บัญชาการกลางของกองทัพซึ่งถือเป็นการยกระดับขีดความสามารถของ RTF ให้ทัดเทียมกับประเทศชั้นนำในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ขณะเดียวกันประเทศไทยยังคงรักษาความสัมพันธ์ทางทหารกับสหรัฐอเมริกาผ่านการซ้อมรบทางอากาศขนาดใหญ่ โคบราโกลที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมือด้านความมั่นคงระดับโลกนอกจากกองทัพแล้วภาคพลเรือนของไทยก็เดินหน้าเข้าสู่ยุคทองของการบินอีกครั้ง เที่ยวบินตรงระหว่างไทยและสหรัฐอเมริกากำลังจะกลับมาเปิดให้บริการในเดือนตุลาคมนี้หลังจากขาดหายไปกว่าทศวรรษโดยสายการบินยูไนเต็ดแอร์ไลน์เตรียมใช้เครื่อง Boeing 787-9 Dreamliner บินตรงจากซานฟรานซิสโกสู่กรุงเทพผ่านจุดพักเทคนิคที่ฮ่องกงซึ่งนับเป็นสัญญาณชัดเจนว่าประเทศไทยกลับมาอยู่ในสายตาของโลกอีกครั้งในฐานะศูนย์กลางการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจแห่งเอเชีย และตะวันออกเฉียงใต้ขณะเดียวกันบริษัทแอลไทยก็กำลังทดลองโครงการ Seaplane เครื่องบินทะเลเชื่อมต่อระหว่างจังหวัดภูเก็ตและตรัง เพื่อทดสอบระบบขนส่งทางอากาศขนาดเล็กที่สามารถเชื่อมหมู่เกาะในอันดามันได้อย่างรวดเร็ว โดยมีเป้าหมายจะเปิดให้บริการเชิงพาณิชย์เต็มรูปแบบในปี 2569 ซึ่งหากสำเร็จไทยจะเป็นประเทศแรกในภูมิภาคที่มีระบบเครื่องบินทะเลเชิงพาณิชย์อย่างเป็นทางการ โครงการนี้ได้รับความสนใจจากทั้งนักท่องเที่ยวนักลงทุนและหน่วยงานสิ่งแวดล้อมเพราะมีการทดสอบผลกระทบทางเสียงการรั่วซึมน้ำมันและผลกระทบต่อ แนวปะการังอย่างละเอียดเพื่อให้เทคโนโลยีการบินและการอนุรักษ์ธรรมชาติสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสมดุลส่วนสายการบินแห่งชาติไทยเวสก็กำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่หลังจากผ่านพ้นการปรับโครงสร้างหนี้ครั้งประวัติศาสตร์บอร์ดบริหารได้ปฏิเสธแผนเช่าเครื่อง Airbus A330 มือ 2 8 ปีเนื่องจากเห็นว่าไม่สอดคล้องกับแผนลดต้นทุนและรวมฝูงบินให้มีประสิทธิภาพ แต่ในอีกด้านหนึ่งไทยเวสก็เตรียมเปิดตัว Premium Economy Plus ที่นั่งนอนราบบนเส้นทางภูมิภาคเพื่อยกระดับมาตรฐานการบินของไทยให้เทียบเท่าสาย การบินระดับโลกเช่นสิงคโปร์แอร์ไลน์และเจแปนแอร์ไลน์การปรับปรุงนี้ไม่เพียงแต่สร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับแบรนด์แต่ยังสะท้อนถึงความพยายามของไทยในการกลับมาทวงบัลลังก์ผู้นำด้านการบินในเอเชียขณะที่ท้องฟ้าฝั่งเหนือของประเทศเสียงเครื่องยนต์ของ F-16 และไกรเพิร์นยังคงดังสะท้อนกลางขุนเขาเชียงใหม่และนครราชสีมาในระหว่างการฝึกซ้อมยุทธวิธีขั้นสูงนักบินไทยหลายคนต้องเผชิญกับความท้าทายครั้งใหญ่จากปัญหาการขาดแคลนนักบินทั่วโลกซึ่งเกิดจากผลกระทบหลังโควิด -19 ทำให้การฝึกอบรมต้องเร่งเพิ่มกำลังคนใหม่และพัฒนาระบบ Simulator ให้ทันสมัยยิ่งขึ้นในขณะเดียวกันภาคความปลอดภัยการบินก็ได้รับความสนใจอย่างต่อเนื่องหลังเหตุการณ์เครื่องบิน DC-6 Twin Otter ของตำรวจไทยตกในทะเลหัวหินเมื่อต้นปี 2568 ซึ่งทำให้ทั้งประเทศหันมาให้ความสำคัญกับมาตรฐานความปลอดภัยและการซ่อมบำรุงอากาศยานมากกว่าเดิม เหตุการณ์นั้นได้กลายเป็นบทเรียนสำคัญที่ผลักดันให้หน่วยงานการบินของไทยปรับปรุงระบบตรวจสอบเครื่องยนต์และกระบวนการฝึกเจ้าหน้าที่ภาคพื้นให้เข้มงวดยิ่งขึ้นด้านสนามบินหลักของประเทศอย่างสุวรรณภูมิและดอนเมืองก็มีการปรับแผนขยายอาคารผู้โดยสารและปรับปรุงระบบควบคุมการจราจรทางอากาศแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบเพื่อรองรับผู้โดยสารกว่า 100 ล้านคนต่อปีในอนาคตเทคโนโลยีใหม่อย่างระบบ Radar Integration และ AI Traffic Flow จะถูกนำมาใช้เพื่อลดความแออัดและเพิ่มความปลอดภัยสูงสุดขณะเดียวกันเสียงของเครื่องบินขนส่งทางทหาร C-130 Hercules ก็ยังคงสะท้อนอยู่ทั่วภูมิภาคอีสานในภารกิจลำเลียงยุทธภัณฑ์และช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ประสบภัยพิบัติ แสดงให้เห็นว่ากองทัพอากาศไทยไม่เพียงทำหน้าที่ป้องกันประเทศ แต่ยังเป็นแรงสนับสนุนในการช่วยเหลือมนุษยธรรมทุกครั้งที่ประเทศต้องการภาพของเครื่องบินรบไกรเพิร์นที่ทะยานขึ้นพร้อมแสงอาทิตย์ยามเช้าเหนืออ่าวไทย จึงไม่ใช่เพียงภาพแห่งพลัง แต่คือสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจของคนไทยทุกคน ชาติที่รู้คุณค่าของท้องฟ้า และไม่ยอมให้ใครละเมิดน่านฟ้าแห่งอธิปไตยเสียงคำรามของเครื่องยนต์ไอพ่นในวันนี้ จึงไม่ใช่เพียงเสียงของเหล็กกล้า แต่มันคือจังหวะหัวใจของแผ่นดินไทยที่เต้นอยู่ในทุกอณูของท้องฟ้า และจะยังคงก้องกังวานต่อไปตราบใดที่ธงไตรรงค์ยังโบกสะบัดอยู่เหนือฟ้าแห่งสยาม